สวัสดีครับ ผมครูอภิสิทธิ์โสรีกุลสอนวิชาสุขศึกษาครับโดยในคาบนี้เราจะมาพูดกันต่อในเรื่องสังคมปลอดภัยกายใจเป็นสุขครับที่แล้วนักเรียนทราบไปแล้วใช่ไหมครับว่าปัจจัยที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุมีอะไรบ้างโดยก่อนที่เราจะเริ่มเรียนคาบนี้ครูจะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งครับนักเรียนเชิญชมคลิปวิดีโอครับ
ติเหตุนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการใช้รถใช้ถนนแล้วก็จักรยานยนต์กับการขับขี่นะครับบนถนนที่มีเลนค่อนข้างเยอะนะครับคุณผู้ชมครับตำรวจภูเก็ตนะครับวอนแขวงทางการเพิ่มเลนรอเลี้ยวนะครับหลังเกิดอุบัติเหตุบ่อยที่จุดยูเทิร์นอันตรายหน้าโรงเรียนหงหยกอุทิศนะครับส่วนที่ฉะเชิงเทรานะครับวงจรปิดก็จับภาพจักรยานยนต์พุ่งชนรถเก๋งบาดเจ็บกันทั้ง2คนด้วยครับ วงจรปิดหน้าบริเวณหอพักเป็ดประธานถนนจรัญญานนท์หมู่7ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจับภาพขณะที่รถเก๋งจอดชิดซ้ายก่อนที่จะเปิดไฟเลี้ยวกลับรถโดยเป็นจังหวะเดียวกันนะครับกับที่รถจักรยานยนต์ที่มี2สามีภรรยาขับขี่ซ้อนกันมาด้วยความเร็วก็ทำให้พุ่งชนข้างรถเต็มแรงแบบนี้แหละฮะโอ้โหเราขออนุญาตสโลบางส่วนนะฮะ แล้วก็เห็นทั้งสองคนในกระเด็นลอยข้ามรถเก๋งตกกระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บ เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบปฐมพยาบาลก่อนนำส่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์11สอบสวนคนขับรถเก๋งให้การอย่างนี้ฮะขณะกำลังเลี้ยวเนี่ยมองไม่เห็นจักรยานยนต์วิ่งมาจึงชนเขาอย่างจังโอ้โหอันนี้มันเป็นการเลี้ยวตัดเลนด้วยนะฮะก็ดีที่เคราะห์ดีที่ทั้ง สามีภรรยานะครับได้รับบาดเจ็บนะฮะแต่ว่าไม่ถึงกับชีวิตนะครับ ส่วนในเหตุการณ์หนึ่งโอ้โหแชร์กันเยอะเลยเมื่อวานนี้เป็นอุทาหรณ์ด้วยเกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตกล้องวงจรปิดของอบต.ไม้ขาวบันทึกอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันนะฮะทำให้คนขี่จักรยานยนต์เนี่ยกระเด็นไปคนละทิศคนละทางก่อนที่จะมีรถกระบะอีกคัน พุ่งมาจากเลนปกตินี่แหละฮะแต่ว่าไม่เห็นนะฮะ ชนจนคนขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยร่างกระเด็นทีเดียว เหตุนี้เกิดบริเวณจุดยูเทิร์นหรือจุดเลี้ยวกลับหน้าโรงเรียนหงหยกบำรุงอุทิศถนนเทพกษัตรีขาออกตำบลไม้ขาวอำเภอถลางเราไปดูภาพพร้อมกันนะครับ กันเสร็จปุ๊บก็กระเด็นกระดอนกันไปคนละทางสองทางแต่ว่าสังเกตดูนะฮะคนขับยังอยู่ในมุมไกลนะฮะผู้ขับขี่2 คน
นี่คนปะ
ทีนี้
นี่ก็คนเนี่ย
ผู้ขับขี่คนนี้นะฮะก็นี่แหละฮะเดินไป คือคิดว่าคงไม่เห็นรถกระบะด้วยกระบะก็ไม่เห็นเขาเขาคงอยากจะเดินขึ้นเกาะกลางเพื่อจะไป พักอาการบาดเจ็บนะฮะ
น่าจะขึ้นเกาะกลางเพื่อที่จะได้ป้องกันรถมาชนนี่แหละเพราะว่าอยู่กลางถนน
ถูกต้อง แต่กลายเป็นว่ากระบะที่ขับมาจากไกลๆเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้เบรกเลยแหละคุณผู้ชมนี่แหละฮะไม่ได้เบรกเลยตรงนี้โอ้โหเห็นแล้วก็
เราเปลี่ยนภาพกันดีไหมคะ
ฮะดีฮะ
โอ้โห
ดูเยอะเลยนะ
เอาละก็เป็นอุทาหรณ์นะฮะสอนใจกันไปล่าสุดผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดภูเก็ตนะครับสอบถามไปยังพันตำรวจโทวัชรินทร์จิรติการวิวัฒน์พนักงานสอบสวนชำนาญการพิเศษสถานีตำรวจภูธรท่าฉัตรชัยทราบแบบนี้ฮะ ผู้บาดเจ็บทั้งสองคนอาการไม่ถึงขั้นสาหัสคนที่ถูกชนจนร่างลอยกระเด็นสะโพกหัก
อ๋อครับ เออ
ค่ะ
ส่วนการดำเนินคดีเป็นไปตามกฎหมายฮะ
ครับ
แต่อยากขอให้แขวงทางการภูเก็ตช่วยหน่อยช่วยมาเพิ่มเลนสำหรับจอดรอเลี้ยวหรือกลับรถในจุดยูเทิร์น
ค่ะ
เนื่องจากถือว่าเป็นจุดอันตรายเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเพราะมักจะถูกรถทางตรงวิ่งชนเอานะครับโอ้ก็
โอ้
คือดูเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจักรยานยนต์ตอนแรก2คันที่ชนกันเนี่ยคันที่ออกมาจากมุมขวาสุดเหมือนไม่ทันได้ดูทางขวาอีกที
ฮะ
ครับ
เพราะว่าเลนที่โดนคันที่โดนชนเนี่ยเขาวิ่งมาตรงๆ
ใช่ใช่
นะฮะผมดูภาพนี้บ่อยไม่ค่อยบ่อย นะฮะแต่ว่า
ไม่ไหวนะฮะ
บทสรุปยังออกมาว่าอาการไม่สาหัสนักก็ยังชื่นใจโล่งอกหน่อย
โล่งอกโล่งอก
ดีแต่ว่าระมัดระวังกันด้วยย้ำกันอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นถนนไหนจะเชี่ยวชาญไม่เชี่ยวชาญอยู่บนท้องถนนต้องระมัดระวังนะคะเพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอเลย
ครับ ครับ ช่วงเดินทางด้วย
ใช่ช่วงนี้เดินทางกันด้วยนะคะ
จากการที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้ว นักเรียนคิดว่าอุบัติเหตุเนี่ยสร้างผลกระทบอะไรได้บ้าง อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าอุบัติเหตุเนี่ยนอกจากจะสร้างความเสียหายต่อตัวผู้ก่ออุบัติเหตุเองแล้ว ยังสร้างความเสียหายต่อคู่กรณี มีผลกระทบต่อครอบครัวสังคมและประเทศชาติได้ ในคาบนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง ผลกระทบจากการเกิดอุบัติเหตุครับ จากการประมาณการขององค์การอนามัยโลกบอกไว้ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีอัตราของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ยสูงเป็นอันดับ2ของโลก โดยมีอัตราส่วนการตายเท่ากับ 36.2 คนต่อประชากร 100,000 คน ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่สูงมาก จึงกล่าวได้ว่าคนไทยทุกคนเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจรค่อนข้างสูง โดยเฉพาะบุคคลที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการที่ละเมิดกฎจราจร นักเรียนเป็นหนึ่งในนั้นไหมครับครูคิดว่านักเรียนของครูคงไม่มีใครที่ฝ่าฝืนกฎจราจรนะครับ อย่างไรก็ตามอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบต่อผู้ประสบภัยเท่านั้นอย่างที่บอกมาแล้ว แต่ยังก่อให้เกิดความสูญเสียต่อเศรษฐกิจสังคมของประเทศไทยอย่างมหาศาล เพราะการเสียชีวิตจากและการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งเนี่ย ทำให้ครอบครัวเนี่ยต้องสูญเสียผลิตภาพส่งผลต่อผลิตภาพโดยรวมของประเทศ นอกจากนี้แล้วการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งเนี่ยก็ยังมีต้นทุนอื่นๆตามมาอีกด้วย เช่นต้นทุนในการดำเนินคดีหากต้องมีการดำเนินคดีต้นทุนในการรักษาต้นทุนในการซ่อมเสริมสภาพการจราจรหรือแม้แต่การต้นทุนในการสูญเสียทรัพยากรบุคคลของประเทศชาติเหล่านี้เป็นต้น นอกจากนี้แล้วจากการบูรณาการของ3หน่วยงานได้แก่กระทรวงสาธารณสุขสำนักงานตำรวจแห่งชาติและบริษัทการคุ้มครองของผู้ประสบภัยจากรถยนต์แสดงให้เห็นว่ามีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจรเนี่ยประมาณปีละ 22,281 คนต่อปีส่วนที่บาดเจ็บเนี่ยอ้างอิงจากสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีจำนวนปีละประมาณ 107,542 คนต่อปีซึ่งคิดเป็นอัตราส่วนครึ่งหนึ่งของผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุบนถนนทั้งหมดตัวเลขเหล่านี้นำมาประเมินมูลค่าความสูญเสียทางเศรษฐกิจด้วยวิธีเศรษฐศาสตร์ได้ดังนี้ครับโดยเราสามารถมองผลกระทบของการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยได้เป็น2รูปแบบรูปแบบที่1คือการมีผลกระทบทางกายจิตใจและสังคมความสูญเสียทางเศรษฐกิจและรูปแบบที่2คือมีผลกระทบรูปแบบของบุคคลระดับครอบครัวสังคมและประเทศชาติทีนี้เรามาดูรูปแบบที่1ครับผลกระทบของการเกิดอุบัติเหตุเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าผลกระทบของการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมีคนสังคมแล้วก็เศรษฐกิจนี่เราดูด้านของการสูญเสียทางกายนะครับในด้านของบุคคลการสูญเสียทางกายหมายถึงผู้ประสบอุบัติเหตุถึงแก่เสียชีวิตพิการและมีผู้บาดเจ็บอุบัติเหตุแต่ละครั้งเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่เกิดความรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตแต่การเกิดอุบัติเหตุก็ก่อให้เกิดการบาดเจ็บได้ในทุกๆกรณีการสูญเสียทางด้านจิตใจและสังคมการสูญเสียทางด้านจิตใจและสังคมเป็นการสูญเสียที่ไม่อาจเห็นได้ด้วยตาเปล่า ขึ้นอยู่กับความคิดความรู้สึกของผู้ประสบอุบัติเหตุหรือของสังคมนั้นๆความสูญเสียทั้งจิตใจและสังคมนี้ได้แก่ความเจ็บป่วยความทุกข์ความเสียใจเป็นต้นความสูญเสียเหล่านี้ไม่อาจทดแทนได้ด้วยเงินและยังมีผลทำให้การทำงานหรือการดำรงชีวิตเนี่ยไม่เป็นปกติอีกด้วยด้านที่3นะครับความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าการเกิดอุบัติเหตุในแต่ละครั้งเนี่ยมีต้นทุนต่างๆเกิดตามมามากมายไม่ว่าจะเป็นการฟ้องร้องเกี่ยวกับการดำเนินคดีต้นทุนทางด้านเวลาเสียเวลาในการทำงานต้องอาจพักฟื้นใช้เวลานานต้นทุนทางด้านรายได้ การเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลหรือเสียค่าใช้จ่ายจากการถูกคู่กรณีฟ้องร้องนอกจากนี้อาจเกิดความพิการหรือส่งผลต่อชีวิตทำให้ประเทศชาติเนี่ยเกิดการสูญเสียประชากรอันเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศอีกด้วย เห็นไหมครับว่า การเกิดอุบัติเหตุในแต่ละครั้งเนี่ยนอกจากจะส่งผลต่อนักเรียนเองแล้วยังส่งผลเสียมากมายต่อในระดับสังคมเศรษฐกิจและประเทศชาติได้เพียงแค่การที่นักเรียนมีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเพียงครั้งเดียวเท่านั้นอย่างที่ครูพูดมาแล้วเมื่อคาบที่แล้วครับว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดปัจจัยทางด้านบุคคลถ้าไม่มีบุคคลก็ไม่เกิดอุบัติเหตุครับถ้าวันนี้นักเรียนมีสติใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานความปลอดภัยมีความรอบคอบอุบัติเหตุก็จะมีความเสี่ยงน้อยลงที่จะเกิดขึ้นทีนี้เรามาดูรูปแบบที่2ผลกระทบของการเกิดอุบัติเหตุรูปแบบที่2แบ่งออกเป็น3ระดับเช่นเดียวกันครับระดับที่1ระดับบุคคลระดับที่2ระดับครอบครัวและระดับที่3คือระดับชุมชนสังคมและประเทศชาติผลกระทบของการเกิดอุบัติเหตุในระดับบุคคลจะเกิดอะไรได้บ้างได้รับการบาดเจ็บพิการหรือเสียชีวิตสูญเสียโอกาสในการเรียนหรือการทำงานหรือการพัฒนาตนเองให้ก้าวหน้าสูญเสียเงินในการรักษาพยาบาลและรายได้จากการประกอบอาชีพได้รับโทษตามกฎหมายหากเป็นผู้ก่อเหตุและความเสียหายต่อผู้อื่นเกิดปัญหาสุขภาพจิตวิตกกังวลมีความทุกข์มีความซึมเศร้าเหล่านี้ครับคือผลกระทบทางด้านบุคคลที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกไปแล้วว่าอุบัติเหตุเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วถึงแม้ว่าความรุนแรงของมันจะไม่ทำให้เกิดการเสียชีวิตก็ตามจากการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งมันก็ก่อให้เกิดอาการบาดเจ็บและปัญหาต่างๆตามมาอย่างที่กล่าวไปแล้วทางด้านบุคคลกฎหมายใหม่และกฎหมายเก่าที่เราต้องควรรู้ปัจจุบันนี้การเมาแล้วขับเพิ่มความหนักเป็นจำคุกไม่เกิน1ปีปรับขั้นต่ำ 10,000 ถึง 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแล้วนะครับนักเรียนอาจจะคิดว่าเฮ้ยวันนี้ไม่เป็นไรหรอกเมาแล้วขับแค่คุมความประพฤติปรับแค่ 5,000 ถึง 20,000 บาทแค่นั้นเองแต่ปัจจุบันนี้กฎหมายของเราปรับใหม่แล้วฉะนั้นเปลี่ยนความคิดซะนะครับทางด้านครอบครัวครับสูญเสียสมาชิกในครอบครัวสูญเสียกำลังสำคัญในการเลี้ยงชีพหากผู้ได้รับบาดเจ็บรับอุบัติเหตุเนี่ยเป็นคนในวัยทำงานสูญเสียเงินไปในการรักษาพยาบาลและสูญเสียรายได้จากการประกอบอาชีพต้องชดใช้หากอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับผู้อื่นทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บหรือเสียชีวิตอย่างที่ครูบอกมาแล้วว่าหากอุบัติเหตุเกิดขึ้นครอบครัวของผู้ก่อเกิดอุบัติเหตุก็ได้รับผลกระทบตามมาด้วยเพราะทุกๆคนมีครอบครัวเมื่อสูญเสียบุคคลในครอบครัวไปภาระหน้าที่ก็ต้องตกอยู่ในครอบครัวยกตัวอย่างเช่นถ้าเราสูญเสียบุคคลสำคัญที่เป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวของเรากับการเกิดอุบัติเหตุครอบครัวของเราก็ได้รับผลกระทบอย่างรูปนี้ครับหากเมาแล้วขับไม่ใช่แค่คุณที่ได้รับผลกระทบยังมีเหยื่ออีกหลายหลายคนที่ได้รับผลกระทบจากการเมาแล้วขับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเหยื่อนั้นที่เขาต้องพิการหรือเขาต้องเสียชีวิตแล้วเขาไม่สามารถทำงานได้ระดับที่3ครับด้านชุมชนสังคมและประเทศชาติชุมชนสังคมและประเทศชาติจะได้รับผลกระทบอะไรบ้างจากการเกิดอุบัติเหตุ1ครับสูญเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลประชาชนที่ได้รับอุบัติเหตุ2ครับ ขาดกำลังคนที่เป็นแรงงานในกรณีที่ผู้ได้รับผลกระทบเป็นคนวัยทำงาน 3. มีผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจของชุมชนและประเทศชาติ 4. กระทบต่อภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือสังคมไม่ปลอดภัยกระทบต่อความท่องเที่ยวนี่แหละครับคือผลกระทบจากการเกิดอุบัติเหตุของชุมชนสังคมและประเทศชาติและนอกจากนี้แล้วนักเรียนคิดว่ามีอะไรอีกบ้างที่เป็นผลกระทบของการเกิดอุบัติเหตุช่วยกันคิดครับมีไหมในด้านสังคมหรือประเทศชาติหรือในด้านของครอบครัวหรือในระดับบุคคลมีอะไรไหมครับแต่แน่นอนว่าปัญหาหรือผลกระทบของการเกิดอุบัติเหตุก็หนีไม่พ้นจากเรื่องของเศรษฐกิจการสูญเสียการบาดเจ็บการล้มตายหรือความพิการถ้าวันนี้นักเรียนยังมีพฤติกรรมเสี่ยงอยู่ที่เราเรียนไปแล้วในคาบที่แล้วว่าถ้าเรายังมีพฤติกรรมเสี่ยงในการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายจราจรมีความประมาทในการใช้ชีวิตมันก็ยิ่งเพิ่มโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเราไม่รู้หรอกว่า อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่แต่ถ้าเกิดเราป้องกันตัวเองไว้เสมอมีสติรู้คิดรู้ทำรอบคอบเราก็จะป้องกันอุบัติเหตุได้ครับเข้าสู่เรื่องต่อไปครับเมื่ออุบัติเหตุก่อให้เกิดผลกระทบมากมายแล้วมีวิธีใดบ้างที่จะป้องกันอุบัติเหตุได้นักเรียนคิดว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันสามารถป้องกันได้ไหมครับแน่นอนอุบัติเหตุมันสามารถป้องกันได้และการป้องกันอุบัติเหตุสามารถทำได้อย่างไรครับเขาบอกว่าแนวทางในการป้องกันอุบัติเหตุอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นจากพฤติกรรมของคนร้อยละ 90% ฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยนที่พฤติกรรมของคนเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าหากเราต้องการที่จะไม่เกิดอุบัติเหตุก็ต้องตัดปัจจัยเรื่องคนไปเพราะว่าถ้าไม่มีคนก็ไม่เกิดอุบัติเหตุดังนั้นแนวคิดที่ถูกต้องในการป้องกันอุบัติเหตุก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของบุคคลแล้วจากการข้อมูลพื้นฐานเพื่อการศึกษามาตรการป้องกันอุบัติเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพมีหลักการวิเคราะห์ความปลอดภัย3ประการดังนี้คือ 1. การแยกแยะเป็นการแยกแยะระหว่างสำรวจอันตรายที่เกิดขึ้นกับอธิบายถึงสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น 2. การควบคุมการหาวิธีการในการควบคุมอันตราย 3. การประเมินผลถึงเครื่องมือและวิธีการต่างๆที่ใช้ควบคุมอันตรายและป้องกันอุบัติเหตุโดยแนวทางในการป้องกันอุบัติเหตุในแต่ละครั้งเนี่ยมีปัจจัยสาเหตุหลักมาจากความบกพร่องของคนจริงไหมครับดังนั้นการแก้ไขอย่างปัญหาอย่างเข้มงวดเนี่ยก็เลยต้องยึดหลักในการแก้ไขพฤติกรรมของคนโดยแนวทางสากลที่ใช้ป้องกันอุบัติเหตุที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือแนวทาง 3ES โดยแนวทาง 3ES คืออะไรก็คือหลักในการเสริมสร้างความปลอดภัยในโรงงานอุตสาหกรรมอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดที่เราใช้หลัก 3ES ได้แก่อะไร 3E คือ 1 E ที่ 1 E Engineering ก็คือวิศวกรรมศาสตร์ E ที่ 2 คือ Education ก็คือการศึกษา E ที่ 3 คือ Enforcement ก็คือการออกกฎข้อระเบียบต่างๆในการป้องกันอุบัติเหตุนักเรียนพอเห็นแนวทางไหมครับว่าในแนวทางในการป้องกันอุบัติเหตุจากหลัก 3E นี้เป็นอย่างไร 3E มีอะไรบ้างนะครับE ที่ 1 การศึกษา E ที่ 2 วิศวกรรมศาสตร์ E ที่ 3 คือการบังคับใช้กฎหมายเรามาดู E ที่ 1 ครับ Education หรือการศึกษา ก็คือปัจจัยสาเหตุที่เกิดจากตัวบุคคล โดยการให้ความรู้ทักษะในการประกอบกิจกรรมที่ถูกต้อง โดยวิธีการอบรมปลูกฝังด้วยวิธีการต่างๆ ให้เกิดปัญญา รู้คิด มีสติในการทำสิ่งต่างๆ อย่างระมัดระวัง และไม่ประมาท และมีทักษะเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ให้ตระหนักถึงความปลอดภัยเสมอทำไมเราต้องให้ความรู้ครับ เมื่อเราให้ความรู้แล้ว ความรู้ที่ได้จะนำไปสู่การมีเจตคติที่ดี เมื่อเรามีเจตคติที่ดี จะนำไปสู่การปฏิบัติที่เหมาะสม ฉะนั้นความรู้สำคัญครับ เรารู้สิ่งที่ถูกก็จะนำสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องเสมอครับ ทีนี้เรามาดูว่าเราทำอย่างไรบ้าง เช่นในโรงเรียน การให้ความรู้ในวิชาสุขศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการปลอดภัย หรือแม้แต่การสอดแทรกเนื้อหาในวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยเหล่านี้ ก็คือการให้การศึกษา เมื่อมีความรู้ที่ถูกต้องเราก็นำไปปฏิบัติที่ถูกต้องครับ กฎหมายจราจร นักเรียนรู้ไหมครับว่าเราต้องใส่หมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกในการขับขี่รถจักรยานยนต์สม่ำเสมอ ทุกๆ ครั้งที่เราขี่ ทุกๆ คนก็รู้แต่ถามว่าวันนี้เราทำหรือยัง นักเรียนทำหรือยังครับ จริงไหมครับ หลายๆ คนก็ทำหลายๆ คนก็ยังไม่ทำฉะนั้นแล้วเรามีความรู้ แต่เมื่อเราเกิดความรู้แล้ว แต่เราไม่นำไปปรับใช้ความรู้ที่ได้นั้น มันก็ยังไม่เกิดผลนะครับ มันต้องเกิดความตระหนักด้วยเนาะทีนี้ E ที่ 2 ใช้หลักวิศวกรรมศาสตร์ ก็คือการออกแบบหรือจัดดำเนินการต่างๆ ให้ถูกต้องตามหลักวิศวกรรม เช่นการทำถนนอย่างถูกหลัก การสร้างรถยนต์ เครื่องมือหรือเครื่องใช้ที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานความปลอดภัย ดูตัวอย่างในประเทศไทยครับ เราเห็นรั้วกั้นโค้งที่เป็นแบบยืดหยุ่นไหมครับเนี่ยก็คือการชะลอ การใช้หลักการทางวิศวกรรมในการออกแบบให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดหรือเราเคยเห็นไฟกระพริบกระพริบตามท้องถนนไหมครับที่มันอยู่ตรงเลนตรงกลาง อันนี้ก็คือทำให้เรารู้ว่าถนนมันจะเป็นรูปลักษณะทางโค้งหรือทางแยกในเวลากลางคืน ก็ทำให้การใช้หลักวิศวกรรมเนี่ยมาเสริมสร้างความปลอดภัยในการ ใช้รถใช้ถนนและทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุน้อยลงนะครับE ที่ 3 E สุดท้าย การบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด โดยการมีมาตรการบังคับใช้กฎหมายและกฎระเบียบ เพื่อความปลอดภัยอย่างเข้มงวด เช่นการขับขี่ยานพาหนะต้องคาดเข็มขัดเสมอ การสวมหมวกนิรภัยต้องบังคับใช้กฎหมายให้คนปฏิบัติตามอย่างสม่ำเสมอและเข้มงวด เหล่านี้แหละก็คือแนวทางในการป้องกันอุบัติเหตุ แต่ถามว่าถ้าเรามีแนวทางในการป้องกันอุบัติเหตุ แต่ถ้าเรายังมีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุล่ะ เช่นเราก็ยังเมาแล้วขับ เราก็ยังไม่สวมหมวกนิรภัยหรือเราก็ยังไม่คาดเข็มขัดต่างๆ เหล่านี้แหละครับเพราะเรายังไม่เกิดความตระหนัก นักเรียนต้องมีความตระหนักรู้ว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วมันไม่ได้เกิดผลกระทบต่อนักเรียนคนเดียว มันยังสร้างความเสียใจให้กับคนในครอบครัวและผู้ที่เป็นคู่กรณีของนักเรียนเองด้วยครูอยากจะฝากไว้นะครับว่าถ้าไม่เห็นแก่ตัวนักเรียนเองก็เห็นแก่ครอบครัว ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุซะทำตามกฎหมายจราจร มีสติอยู่เสมอ แล้วความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุก็จะน้อยลงมาตามไปด้วยนะครับ กิจกรรมของเราในวันนี้ครับ จากข้อความที่ว่าการประมาณการขององค์การอนามัยโลก โดยที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีอัตราส่วนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนสูงเป็นอันดับ 2 ของโลก โดยมีอัตราการตายเท่ากับ 36.2 คนต่อประชากร 100,000 คน ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่สูงมาก จึงกล่าวได้ว่าคนไทยมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางจราจรค่อนข้างสูง นักเรียนรู้สึกอย่างไรกับข้อความนี้ และจะใช้หลัก 3ES ในการจัดการกับปัญหานี้ได้อย่างไรครับ ช่วยกันระดมความคิดแล้วทำงานนะครับสำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนของคำนี้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครับต่อไปขอบคุณครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน